สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านในเพราะ วัดกำลังบูรณะก่อสร้างนะครับขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างบันได นี่นะครับบันไดอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราก็จะไปดู นะครับตอนนี้ เรายังอยู่ที่วัด คุณแม่วัดอะไรเนี่ยคุณแม่
คะ
วัดเท่าในวัดอย่าง
วัดมรุกขนคร
วัดมรุกขนครก็เหมือนกับ เมืองที่เก่าแก่ของประเทศอินเดีย
เมืองที่เก่าแก่
ของเมืองพระพุทธเจ้าตั้งแต่ สมัย
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ อันนี้เมื่อก่อนก็
แต่
มามันแตกแยกไปอยู่ที่นครเมื่อก่อนก็เป็นเมืองเหมือนกัน สมัยก่อน
นครพนม
ใช่
ก็เลยแยกออกมา
แยก
ครับอันนี้เราจะไปดูนะครับว่าท่านบอกว่าร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างบันได
เหรอคะ
บันไดตรงไหนนะ
นี่ไงคะบันได
อ๋อนี่บันได
ตรงนี้แล้วก็ จะทานก็ตรงนี้ถ้าจะร่วมตู้สีแดงนี่
อ๋อ นี่นะครับชื่อวัดสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ 1นครพนมนะครับ
นครพนม
วัดมรุกขนคร มรุกขนครนะครับเราไปดูด้านในนะครับ ถ้า FC ทุกคนอยากจะมาทางนี้ก็อย่าลืมมาแวะร่วมทำบุญ นะครับเป็นเจ้าภาพ นะ มาร่วมทำบุญมาร่วมเป็นเจ้าภาพ ทุกคนมาบูชาดอกไม้เร็ว บูชาดอกไม้ไปไหว้ที่ไหนนะแม่
ชาดอกไม้ตามศรัทธาค่ะ
ไปไหว้ข้างใน
ไปไหว้ข้างในเลยค่ะเวียนได้ข้างในที่วัดมรุกขนครในวัดในพระธาตุเลยนะคะ
อ๋อเวียนได้ ครับครับ อันนี้ก็คือพระธาตุนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่แม่
เข้าไปได้ ยายจำพศไม่ได้หรอกประมาณ50 ปีแล้ว
ไม่สร้างพระธาตุนี้เสร็จเมื่อไหร่
โอ้ยยายจำไม่ได้
เพราะว่าตอนนั้นมายังไม่เสร็จอ่ะ เอาไป บูชาตัวไหนแม่
บูชาตรงนี้ค่ะ
บูชาตัวนี้เนาะ
ค่ะตามศรัทธาค่ะ
ครับตามศรัทธาเอาใบสีนั่นใบสีน้อยคู่หนึ่งเอามา เอาปัจจัยมาใส่ตัวนี้รวมกันบูชาแล้วก็ถือไปสาธุสาธุ เอาดอกไม้ไม่ต้องจุดธูปใช่ไหมแม่
แล้วแต่ จุดได้
จุดได้เอาไปสิ
จุดได้อยู่ข้างมันอยู่ข้างหลัง พระองค์ดำกับองค์ทอง
ครับ เอาไปเลย เอามาไหม โอ้ยแอดมินมา เอาถือเอานี่ ถือเอาดอกไม้ถือเอาอะไรไปไหว้ เราทำภารกิจตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาถ่ายรูปกันเอามา ตอนนี้เราไปแล้วนะครับคณะ ทัวร์ของเรานะครับ ตลอนบุญ ข้างบนท่านก็จะปฏิบัติธรรมนะครับตอนนี้กำลังมี แม่ขาวเดินจงกรมอยู่ด้านบน นะครับ นี่นะครับพระธาตุก็จะเหมือนกัน เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เราเข้าไปกราบข้างในปะ ทิศตะวันออก เท้า ทัตตรส ทัตอย่างแมนบ่ มา เท้าอะไรเนี่ยโอ้ยอ่านไม่ออก ท้าวตรัฐมหาราช มา ทศรถเหรอ ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณ นะครับ เป็น ปู่เวสสุวรรณเวสภูสะเวสภูสะเวสภูสะ โอ้โห เป็นบุญยิ่งนะเป็นบุญวาสนา เป็นบุญวาสนามาเราเวียนก่อนมาแล้วเวียนก่อน อย่างน้อยได้ กี่รอบก็ดี นะครับ โอ้โห อันนี้องค์ พระศรีอริยเมตไตรโย พระศรีอริยเมตไตรโย นี่นะครับ จะเป็นโทนสีทองหมดเลย สวยสวยสวย สวยสวย เราถวายก่อน สวัสดีสวัสดีสบายดีสบายดีสวัสดี มากันหลายที่มากันหลายที่มากันหลายที่มาแล้วก็อยากจะประทานพรอันนี้พระปางปฐมเทศนา พระประทานพร นี่แหละองค์ พระนอนองค์พระพุทธไสยญาติ นะ ด้านในเราเข้าไปถวายเลยได้ไหม เอาบายสีไปตั้งเลยได้ไหม สำบายดีพี่น้องบ้านเรา สาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง ขอราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ พ่อปู่นาคาแม่ย่านาคีทุกๆพระองค์ ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ขอท่านจงศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ศักดาเดชานุภาพสามารถดลบันดาล ให้กับข้าพเจ้าให้กับลูกหลานอธิษฐานจิตจงสำเร็จผลดังเจตนาทุกสิ่งทุกประการ กายวาจาจิตตังอหังวันทา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอุกาสะขมามะพันเตอุกาสะขมามะพันเตอุกาสะขมามะพันเต กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าพร้อมกับลูกหลานได้ล่วงเกิน ขอท่านจงอโหสิกรรมอย่าได้มีกรรมขอทุกสิ่งทุกอย่างให้ไปตั้งแต่กรรมดีบารมีนั้น จงเป็นพลังอำนาจพลังบารมีให้ลูกให้หลานทุกท่านทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวล ขอข้าพเจ้ากายสังขารจงมีพลังอำนาจพลังบารมีปกปักรักษาลูกหลานบริวารทุกคนทุกคนให้มีความอยู่ดีกินดีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ข้าเถิด นี่นะครับ อันนี้บริเวณด้านในเนาะเอาขอพรเอา อย่างอื่นเราก็เอาสุขภาพร่างกายก่อนอย่าขอ แต่รางวัลที่หนึ่ง มีเงินร้อยล้านพันล้านก็เอาไปไม่ได้ถ้าเราไม่มีสุขภาพร่างกายที่ดี องค์พระศรีอริยเมตไตร นี่
ยืน ยืนเลย
ได้
นั่งถ่ายตรงนี้ก็ได้
ถ่ายตัวนี้ก็ได้ถ่ายเลย
เห็นบอก เห็น ยืนไหมล่ะ ไม่ยืนก็ได้
นั่งก็ได้ยืนก็ได้
อ๋อสวยจัง
ทำไมไม่เตียวยืนฝั่งโน้นเพราะนั่น
ตอนที่เข้ามาเพิ่นนั่นยังเงินเพิ่นบ่ทันได้เข้ามาเลยเนาะ
แม่ แม่ยังบ่เสร็จยังบ่เสร็จ อันนี้เสร็จแล้ว
สวยมาก
แม่ ครับ หนึ่งสอง
สวยมาก
ห่วย บ่สามจักเทื่อวันนี้แม่ ทานับพอดสามบ่สามได้บ่ได้ยินสามจักเทื่อ <laughs> ได้ยินแต่สอง เออ นี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นวัดที่มีตำนาน นะครับ บริเวณด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ มาเดินมา นี่นะครับ โอ้โหใครได้มาตัวนี้พลังขึ้นเลยอ่ะ พ่อปู่นาคาเนี่ย ท้าววิรูปักษ์นาคราชเฝ้าทั้งสี่ทิศเลย เฝ้าทั้งสี่ทิศเลย โอ้เสื้อนี่สวยอ่ะสีดำนี่สวยเลย อันนี้ ที่ไหนก็มีขายเนี่ยหรือทำเอา
ไม่รู้นะน่าที่ไหนมีขายไม่รู้ไม่รู้
<laughs> เสื้อสวยเลยเนี่ย โอ้โห เราต้องไปหาซื้อแล้วที่ไหนมีขายเนี่ย นี่ มาเดินรอบ อันนี้ท้าวเอรัปปะนาคานาคราช ท่านปกปักรักษา อยู่ทางด้านทิศตะวันออกทางด้านทิศตะวันตกทางด้านทิศเหนือทางด้านทิศใต้ ก็จะมีชื่อทุกท่านนะครับเหมือนนาคานาคราชทั้งสี่ทิศ ทั้งสี่ทิศประตูท้าววิรูปักขมหาราช นี่นะครับเวลาทอดกฐิน เวลาทอดกฐินเขาก็จะ ให้ยืนทั้งสี่ทิศ นี่ จะเอ่ยไปหานี้ ก็จะเป็น ท้าว อะไรเนี่ยท้าวฉันพยา ปัทนาคราชนี่นะครับ อันนี้ท่านดูแลทางทิศนี้ อันนี้ประตูทางด้านทิศเหนือก็จะมีท้าวกุเวรุราช เวสสุวรรณนั่นแหละท้าวกุเวรุราชเวสสุวรรณ ท่านดูแลทางทิศเหนือ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ ท้าว กันหาโคตมะ โคตมะกะนาคานาคราช นี่นะครับ โอ้โห วันนี้ เราขึ้นมาทำบุญทางด้านทิศเหนือ เหนือบ้านเราเหนือโลกเหนือจักรวาล นี่นะครับ FC ทุกท่านที่ได้มา หรือไม่ได้มาได้ดูคลิปนี้ก็ให้ ท่านอธิษฐานสาธุเอาสิ่งดีๆที่อาจารย์สนชัยหรือปู่สนชัย ได้มีโอกาสมาร่วมบุญทำบุญครั้งนี้ ก็ขอให้ FC อธิษฐานจิตคิดสิ่งใดจงสำเร็จ นะครับเมื่อดูคลิปนี้ ขอพระปู่องค์ดำ นี่ ลั่นระฆังนี้ไป ลั่นระฆังให้ดัง 4 5 6 8 9ลั่นระฆัง9ครั้งนะครับนี่ มี ให้ลั่น ขอพ่อปู่องค์ดำ นะครับ หลวงพ่อองค์ดำเจ้าข้าเอ๋ย ข้าพเจ้าขอ บุญบารมีที่ได้สร้างวันนี้ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพรหมเทวาอินทเทวาอังคเทวา อคันตุกะเทวตาลุขเทวาภารีชัยยมังคราอาจาริยะอาจาริยมุนีสิทธิ มาตาปิตุโรอโรคเยนะสุเขนะจะขมามิหัง สาธุสาธุสาธุด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าด้วยอานุภาพของพระธรรมด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงชาติปัจจุบันชาตินี้ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เทวดา ที่รักษาตัวตนลูกหลานบริวารของข้าพเจ้า FC ของข้าพเจ้าให้แก่เทวดา ที่รักษากิจการการค้าการขายของพวกข้าพเจ้าถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปมีอาหารอันดีมีอาภรณ์อันเลิศ ขอให้ท่านจงไปบังเกิดภพภูมิที่สูงขึ้นและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อได้รับผลบุญจากพวกข้าพเจ้าแล้ว ขอจงดลบันดาลให้พวกข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งมวลสาธุสาธุสาธุ